สายลมร้อนระอุพัดผ้ากลิ่นหอมของเครื่องเทศและดอกไม้เมืองร้อนลอยเอื่อยเหนือคลองแสนแสบ แผดเสียงแตรเรือหางยาวดังสลับกับเสียงผู้คนที่ตลาดน้ำยามเช้า ทันใดนั้น แสงสีแดงวาบจ้าเหนือผิวน้ำสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งคุ้งน้ำ เรือลำหนึ่งถูกแรงกระแทกจากอากาศจนพลิกคว่ำและจากใจกลางแสงนั้น ร่างของหนุ่มผมตั้งชี้ฟูคล้ายเปลวเพลิง ในชุดนักเรียนสีเข้มก็ปรากฏขึ้น เขาถลาลงบนเรือลำเล็กลำหนึ่งด้วยความงนงง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจกับทัศนียภาพรอบกาย ไรอันมองมือตัวเองที่เต็มไปด้วยพลังงานเอ่อล้น เกิดอะไรขึ้น นี่มันไม่ใช่โรงเรียนของฉันนี่ เขาตะโกนเสียงดัง ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่จับจ้องด้วยความตกตะลึง ก่อนที่พลังงานลึกลับจะปะทุขึ้นอีกครั้งรอบกายเขา ณใจกลางกรุงเทพ บนสถานีรถไฟฟ้า BTS ที่พลุกพล่าน แสงสีชมพูเรืองรองระเบิดขึ้นเหนือขบวนรถไฟที่กำลังเทียบชานชาลา ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีความโกลาหล เมื่อแสงจางหายไป เจ้าหญิงในชุดคลุมยาวสีขาวบริสุทธิ์ก็ยืนอยู่บนหลังคารถไฟ ผมสีเงินยาวสลวยพลิ้วไหวในสายลมยามเช้า ดวงตาของอลิสาสะท้อนภาพตึกราคาและวัดวาอารามที่ดูแปลกตา นางกรีดนิ้วเรียวยาว พลังเวทมนต์สีชมพูอ่อนก็เปล่งประกายออกมาโดยไม่ตั้งใจ ส่งผลให้ป้ายโฆษณาดิจิตอลกระพริบติดติดดับดับๆ นี่คือโลกอะไรกัน ทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ นางรำพึงเบาๆ ด้วยน้ำเสียงหวานกังวาน แต่แฝงด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ผู้โดยสารหลายคนหยุดนิ่งราวต้องมนต์สะกด จ้องมองภาพอันน่าเหลือเชื่อตรงหน้า ข่าวลือและเหตุการณ์ประหลาดเริ่มแพร่สะพัดราวไฟลามทุ่ง เด็กหนุ่มปริศนาที่ตลาดน้ำสร้างพายุขนาดย่อมด้วยพลังงานมหาศาล เจ้าหญิงลอยได้บนสถานีรถไฟฟ้าทำให้ระบบไฟฟ้าปั่นป่วน ทั่วทั้งเมืองหลวงตกอยู่ในความสับสน คิริว หนุ่มแว่นผู้เงียบขรึมและฉลาดเป็นกรด ปรากฏตัวขึ้นในห้องสมุดแห่งชาติ คลื่นพลังงานลึกลับที่แผ่ออกมาจากการปรากฏตัวของเขาทำให้คอมพิวเตอร์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบางส่วนขัดข้อง เขาใช้นิ้วเรียวจัดแว่น พลางวิเคราะห์ข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่งในสมอง ข้อมูลของโลกใบใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมสิ้นเชิง ระบบมิติซ้อนทับ เป็นไปไม่ได้ เขากล่าวกับตัวเอง สายตาคมกริบสอดส่ายมองหาต้นตอของปรากฏการณ์นี้ ในอีกด้านหนึ่ง ชายหนุ่มชาวไทยนามภูผา ผู้เป็นบุตรชายคนเล็กของครอบครัวหมอผีโบราณในย่านฝั่งธน สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานวิญญาณที่รุนแรงและปั่นป่วน เขาตื่นขึ้นกลางดึก พร้อมกับเสียงกระดิ่งเรียกวิญญาณในห้องสั่นไหวรุนแรงกว่าทุกครั้ง มีบางอย่างผิดปกติ มิติแห่งวิญญาณกำลังถูกรบกวน เขารำพึงก่อนจะคว้าชุดประจำตระกูลออกเดินทางไปพร้อมกับยันกันภัยต่างๆ เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่มาจากที่อื่น ไม่ใช่พลังงานของโลกนี้ บิดาของภูมิผาเองก็มองไปยังท้องฟ้าด้วยสีหน้ากังวลเช่นกัน นี่คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช้าวันรุ่งขึ้น ณ ใจกลางเมือง การจราจรบนถนนสีลมหยุดชะงัก ผู้คนแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟ้าด้วยความตกตะลึง ยานรบขนาดใหญ่รูปทรงล้ำยุค สีเงินวาวับ คล้ายเทพโลหะ ลอยนิ่งอยู่เหนือน่านฟ้ากรุงเทพ มันไม่ใช่เครื่องบินทั่วไป แต่เป็นเมชาขนาดมหึมา เรน่า นักบินสาวผมสั้นผู้ดุดันอยู่ในห้องควบคุมของเมชา เธอกำลังพยายามควบคุมยานที่ร่อนลงฉุกเฉินอย่างสุดความสามารถ สัญญาณเตือนภัยดังระงม ระบบควบคุมหลักเสียหาย การบิดเบือนมิติรุนแรงเกินไป เธอกัดฟันแน่น ใบหน้าเปลือกคราบน้ำมัน หุ่นยนต์ยักษ์เคลื่อนไหวช้าช้าลง ลงจอดกลางสีแยก สร้างความเสียหายแก่พื้นถนนและอาคารโดยรอบ เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ ผู้คนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและความหวาดกลัว ความพยายามในการสื่อสารระหว่างตัวละครจากต่างมิติ เริ่มต้นขึ้นอย่างติดติดขัดขัด ไรอันกับอาลิสาเผชิญหน้ากันครั้งแรกที่สวนลุมพินี ความเข้าใจผิดจากการใช้พลังงานที่แตกต่างกันทำให้เกิดการปะทะกันเล็กน้อย พลังของไรอันรุนแรงและไม่ถูกจำกัด ขณะที่เวทมนต์ของอลิสาสง่างามแต่เปราะบางต่อการโจมตีทางกายภาพ คิริวที่ติดตามข่าวสารและความผิดปกติผ่านเครือข่ายที่เขาสร้างขึ้น ก็เริ่มประติดต่อข้อมูลได้ เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แตกต่างกันของเขา และเริ่มเข้าใจว่าพวกเขาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นผู้ที่ถูกดึงเข้ามาจากมิติอื่นเช่นเดียวกัน เขาพยายามเข้าหาพวกเขาเพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ที่กำลังคุกคามโลกใบนี้ ในขณะที่ทั้งสามกำลังจะทำความเข้าใจกัน กลุ่มชายชุดดำสวมหน้ากากลึกลับก็ปรากฏขึ้น พวกมันคือกลุ่มวิปริตที่ต้องการพลังงานจากมิติที่บิดเบี้ยวเพื่อเป้าหมายชั่วร้ายของตน พวกมันโจมตีไรอันและอลิสาอย่างไม่ยั้ง ไรอันพยายามปกป้องตัวแต่โดนกระแทกจนกระเด็น อลิสาใช้เวทมนต์ปกป้องตัวและผู้บริสุทธิ์รอบข้างอย่างสุดกำลัง แต่พลังของพวกกลุ่มวิปริตนั้นมีลักษณะคล้ายพลังงานจากมิติที่บิดเบี้ยวทำให้พวกเขารับมือได้ยาก ภูผาที่เดินทางมาถึงพอดีก็เข้าช่วยเหลือด้วยการใช้ยันสะกดวิญญาณและปัดเป่าพลังงานมืด ไรอันมองภูผาด้วยความสงสัย แต่ก็รู้สึกถึงเจตนาดีของเขา การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดกลางสวนลุมพินี กลุ่มวิปริตเปิดเผยแผนการอันชั่วร้ายของพวกมัน พวกมันต้องการให้มิติทั้งสองหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อปลดปล่อยพลังงานแห่งความสับสนวุ่นวายออกมา คิริวที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถใช้ความอัจฉริยะของเขาถอดรหัสแผนการของพวกมันได้ เขาค้นพบว่าพวกมันกำลังพยายามสร้างจุดศูนย์รวมพลังงานที่วัดอรุณราชวราน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีพลังงานโบราณศักดิ์สิทธิ์อยู่ เรน่าในเมชาที่ซ่อมแซมได้เพียงเล็กน้อย ก็รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากคิริวได้ เธอเห็นภาพความพินาศหากแผนของกลุ่มวิปริตสำเร็จ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอตัดสินใจนำเมชาเข้าสู่การต่อสู้อีกครั้ง แม้รู้ว่าเสี่ยงอันตรายเพียงใด เสียงกัมปนาทของเมชาดังสนั่นฟ้าเหนือวัดอรุณ เรน่านำหุ่นรบพุ่งเข้าชนยานลำเลียงของกลุ่มวิปริตที่กำลังพยายามติดตั้งอุปกรณ์บิดเบือนมิติบนยอดพระปราง เธอต้องรับมือกับเครื่องจักรและทหารของพวกมันเพียงลำพัง ไรอัน อลิสา ภูผาและคิริวที่หนีออกมาได้ก็มารวมตัวกัน ทุกคนรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย คิริวชี้แจงจุดอ่อนของอุปกรณ์บิดเบือนมิติ ไรอันใช้พลังหมัดอันหนักแน่นทะลวงแนวป้องกัน อลิสาใช้เวทมนต์สร้างโล่ปกป้องเพื่อนและสะกดการเคลื่อนไหวของศัตรู ภูผาร่ายมนต์โบราณเพื่อชำระล้างพลังงานด้านลบ และใช้พลังวิญญาณนำทางให้ทุกคนเข้าถึงเป้าหมาย การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แสงสีเสียงและพลังงานปะทะกันอย่างรุนแรงเหนือวัดอรุณ ท่ามกลางภาพผู้คนเบื้องล่างที่เฝ้ามองด้วยความหวาดกลัวและหวัง เรน่าใช้เมชาพุ่งชนแกนกลางของอุปกรณ์บิดเบือนมิติด้วยพลังเฮือกสุดท้าย สร้างรอยร้าวขนาดใหญ่ ไรอันรวบรวมพลังงานทั้งหมดในตัว ปล่อยเคลื่อนพลังงานที่รุนแรงที่สุดเข้าสู่รอยร้าว อลิสาประสานเวทมนต์เสริมพลังการโจมตี ภูผาใช้พลังวิญญาณอันบริสุทธิ์เป็นตัวนำทางพลังงาน คิริวใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ควบคุมกระแสพลังงานทั้งหมดให้พุ่งตรงไปยังจุดศูนย์กลางที่เปราะบาง ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็แผ่ซ่านไปทั่วท้องฟ้า อุปกรณ์บิดเบือนมิติระเบิดออก กลุ่มวิปริตถูกพลังงานย้อนกลับจนพ่ายแพ้ มิติที่บิดเบี้ยวค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิม ทุกคนยืนหอบด้วยความอ่อนแรง บนยอดพระปราง วัดอรุณยังคงตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม แม้จะมีร่องรอยของการต่อสู้ แต่ก็เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งชัยชนะ เสียงผู้คนเฮลั่นจากเบื้องล่าง บ่งบอกถึงความหวังที่กลับคืนมา พวกเขามองหน้ากันด้วยรอยยิ้มแห่งความเข้าใจ มิตรภาพอันข้ามมิติได้ก่อกำเนิดขึ้นในแผ่นดินไทยแห่งนี้ และถึงแม้พวกเขาจะยังไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้อย่างไร แต่ทุกคนก็รู้ว่าพวกเขาจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป